สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cosmic Read รายการพยากรณ์จักรวาลเวอร์ชั่นครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ปีนี้เรียกว่าเป็นอีกครึ่งปีที่ดวงดาวใหญ่พร้อมใจกันเคลื่อนที่ ส่งแรงกระเพื่อมให้ชีวิตเรามีเรื่องให้จัดการกันต่อเนื่อง ครึ่งปีหลังนี้ยังมีพฤหัสที่เดินหน้าส่งโชคและโอกาสใหม่ๆ ให้หลายราศีได้ลองเริ่มอะไรที่ใหญ่ขึ้น มีดาวยูเรนัสที่ยังคงพาเหตุการณ์ไม่คาดฝันเข้ามา ให้เราต้องเรียนรู้วิธีรับมือแบบไม่ทันตั้งตัว บวกกับอิทธิพลของเสาร์และพลูโตที่คอยย้ำเตือนให้เราไม่ลืมรับผิดชอบสิ่งเก่าๆ จัดการภาระที่ค้างคาให้จบก่อนจะเริ่มสิ่งใหม่ได้อย่างราบรื่น บางราศีอาจได้ขยายงาน เริ่มโปรเจกต์ใหม่ หรือเปลี่ยนเส้นทางอาชีพครั้งใหญ่ บางราศีอาจได้ปลดล็อกเรื่องความรักที่คาราคาซังมานาน หรือได้โอกาสจัดสมดุลชีวิตส่วนตัวกับงานให้ดีขึ้นอีกครั้ง ครึ่งปีหลังนี้ถือเป็นจังหวะทองของคนที่กล้าลงมือจัดการทั้งของเก่าและของใหม่ ใครวางแผนดี เตรียมตัวดี จะมีรางวัลใหญ่รออยู่แน่นอน และนี่คือภาพรวมคร่าวๆก่อนจะพาไปดูทีละราศีว่าในแต่ละเดือน การงาน การเงิน และความรักจะมีเรื่องอะไรน่าสนใจบ้าง ใครพร้อมแล้ว ไปฟังคำพยากรณ์กันได้เลยครับ Cosmic Read ราศีสิงห์ครึ่งปีหลัง สองพันยี่สิบห้า สวัสดีชาวราศีสิงห์เจ้าป่าแห่งจักรวาล ผู้เปล่งประกายได้แม้อยู่ในความมืด ครึ่งปีแรกคุณอาจเจอความท้าทายเยอะจนอยากหายตัวไปเงียบๆบ้าง ครึ่งปีหลังนี้ยังคงมีไฟให้คุณได้โชว์ของต่อ ดาวใหญ่ยังจัดโปรเจกต์ใหม่ โอกาสใหม่ แต่อย่าลืมว่าทุกอย่างมาพร้อมความรับผิดชอบและแรงกดดันด้วยนะ กรกฎาคม การงาน งานเดือนนี้จะมีโปรเจกต์ใหญ่เข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว ดาวพฤหัสยังหนุนให้สิงห์เป็นตัวหลักในทีม ใครอยากได้งานใหม่ ตำแหน่งใหม่ จะมีคนหยิบยื่นโอกาสให้ แต่ก็ต้องจัดลำดับงานดีๆ เพราะยูเรนัสชอบโยนเรื่องด่วนเข้ามาเสมอ การเงิน การเงินยังทรงตัวดี พฤหัสช่วยเรื่องโชคลาภและรายได้เสริม แต่เสาเตือนให้ระวังค่าใช้จ่ายเรื่องภาษี ค่าดำเนินการหรือเอกสารสำคัญ อย่าลืมเช็คสัญญาก่อนจ่ายจะได้ไม่เจ็บทีหลัง ความรัก คนโสดมีเกณฑ์เจอคนถูกใจในวงสังคมหรือจากงาน คนมีคู่จะต้องจัดเวลาให้กันมากขึ้น เพราะงานจะเบียดเวลาส่วนตัว ดาวยูเรนัสเตือนว่าอย่าพูดประชดเวลาเหนื่อย เพราะจะบานปลายง่ายมาก สิงหาคม การงาน งานยังคงเข้มข้น ใครทำงานด้านการจัดการประสานงานจะต้องวิ่งมากขึ้น เพราะมีคนโยนงานซ้อน พฤหัสยังช่วยให้งานปิดจ็อบไว ใครอยากย้ายงานหรือโยกทีม จังหวะนี้เหมาะสุด การเงิน การเงินเดือนนี้มีรายได้เพิ่ม แต่ก็มีรายจ่ายเรื่องสุขภาพหรือของใช้จำเป็น เสายังอยู่มุนเตือนว่ามีหนี้หรือค่าใช้จ่ายที่ค้างไว้ รีบเคลียร์ก่อนจะพอกเป็นลูกหนี้ซ้อนหนี้ ความรัก เนปจูนทำให้ความรักสิงห์เดือนนี้ดูละมุนขึ้น คนโสดอาจมีคนเก่าโผล่มาทักทาย หรือมีคนจากแดนไกลทักมาแบบหวานเจี๊ยบ คนมีคู่ต้องคุยกันตรงๆ อย่าเก็บเงียบ เพราะจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ กันยายน งานจะมีการปรับทีมหรือโยกตำแหน่ง ดาวยูเรนัสบอกว่าคุณอาจได้ทำสิ่งใหม่ที่ไม่ถนัดมาก่อน แต่จะสร้างชื่อได้ดี พฤหัสยังดันให้มีคนช่วยเหลือ ขอแค่ไม่ดื้อรับทุกอย่างคนเดียว การเงิน การเงินยังดี มีเกณฑ์ได้เงินจากงานเสริม ขายของเก่า หรือมีโชคเล็กๆ แต่ก็อย่าช็อปเพลิน ยูเรนัสจะกระตุ้นให้สิงห์ใจร้อน ใจป้ำ จนปลายเดือนมองบัญชีแล้วน้ำตาซึม ความรัก ความรักเดือนนี้มีสีสัน คนโสดจะได้คุยกับคนใหม่แบบไม่คาดฝันผ่านงานหรือเพื่อน คนมีคู่จะมีเรื่องให้เคลียร์ใจกันเกี่ยวกับเวลาและความใส่ใจ ใครพูดน้อยอาจโดนงอน ตุลาคม งานเดือนนี้ต้องลง detail เยอะ เสาร์กับพลูโตทำมุมให้สิงห์ต้องรอบคอบเอกสาร สัญญา ใครมีงานเกี่ยวกับกฎหมายต้องตรวจทุกบรรทัด พฤหัสยังช่วยให้จบสวย ถ้าวางแผนดี การเงินจะมีค่าใช้จ่ายเรื่องบ้าน รถ หรือคนในครอบครัว ยูเรนัสยังให้โชคฟลุกฟลุกๆบ้าง แต่ก็อย่าเพิ่งใช้หมด เพราะปลายปีอาจมีค่าใช้จ่ายก้อนใหญ่รออยู่ ความรัก คนโสดอาจได้เจอคนที่เข้ามาทำให้หัวใจเต้นแรงกว่าเดิมในที่เรียนหรือที่อบรม คนมีคู่ควรจัดทริปสั้นๆ เพราะงานเยอะเกินจนแทบไม่ได้คุยกัน พฤศจิกายน งานจะพีคอีกระลอก ใครคิดว่าปีจะซานงบอกเลยว่าไม่จริง พฤหัสยังดันโปรเจกต์ใหม่ ยูเรนัสก็ชอบแกล้งให้ deadline กระชั้น ใครทำงานออนไลน์หรือขายของจะมีโอกาสรายได้เพิ่ม การเงิน การเงินยังไหลลื่น มีเกณฑ์ได้เงินก้อนจากโปรเจกต์พิเศษหรือดีลใหม่ ระวังแค่ใจใหญ่เกินเหตุ เห็นใครซื้ออะไรหรูแล้วใจสั่น อย่าเพิ่งตามไปหมด ความรัก ความรักเดือนนี้อบอุ่นกว่าที่คิด คนโสดมีเกณฑ์เจอคนที่เหมือนเพื่อน แต่คุยแล้วใจสั่น คนมีคู่ควรเติมความหวาน อย่าปล่อยให้ความเคยชินทำให้ความโรแมนติกจางลง ธันวาคม งานจะปิดท้ายปีแบบจัดเต็ม ดาวพฤหัสกับพลูโตหนุนให้สิงห์ได้ฉลองความสำเร็จ บางคนมีชื่อเสียงเพิ่ม คนที่อยากเปลี่ยนงานหรือต่อยอดจะได้แผนใหม่ข้ามปี การเงินจะรับมากจ่ายมาก รายได้มาจากหลายทาง แต่รายจ่ายก็จะกระจาย เหมือนแจกซอง งานเลี้ยง เที่ยวปีใหม่ ของขวัญ ระวังเงินหมดแบบงงๆ ความรัก คนโสดมีเกณฑ์เจอคนถูกใจในงานเลี้ยงหรือทริปปีใหม่ คนมีคู่ควรใช้เวลาด้วยกันมากขึ้น ดาวเนปจูนช่วยให้โมเมนต์หวานได้เต็มที่ จบปีด้วยรอยยิ้ม สรุป ครึ่งปีหลังของสิงห์คือการจัดโชว์ศักยภาพเต็มพลัง ทุกอย่างใหญ่ขึ้น ดีขึ้น และท้าทายขึ้น ขอแค่คุณแบ่งเวลาให้เป็น จัดการคนรอบข้างให้ดี แล้วปีนี้จะเป็นอีกปีที่สิงห์จะยืนบนเวทีด้วยไฟเต็มตัว
ก่อนจบคลิปขอประชาสัมพันธ์สักนิดนะครับ ตอนนี้ Cosmic Read มีบริการวิเคราะห์ดวงส่วนตัวของท่านแบบเจาะลึก โดยเราจะส่งคำพยากรณ์ไปทางไฟล์ พี ดี เอฟ และลิงก์คลิปคำพยากรณ์ดวงของท่านคนเดียวเท่านั้นแบบ Exclusive ด้วยศาสตร์แห่งตะวันตก ราคามิตรภาพ ไว้ทั้งอ่านทั้งฟังเลยครับ ราคาเพียง เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น พี่น้องท่านใดสนใจทักไลน์ใน description ได้เลยครับ
และนี่ก็คือคำพยากรณ์จาก Cosmic Read สำหรับครึ่งปีหลัง หวังว่าจะช่วยให้ทุกคนได้วางแผนชีวิต จัดการงาน การเงิน ความรักกันอย่างมีสติ และสนุกกับทุกจังหวะของจักรวาลนะครับ ถ้าชอบคอนเทนต์นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดแชร์ส่งต่อให้เพื่อน คนรัก หรือคนที่คุณอยากให้เขารู้ดวงไปพร้อมกันด้วยนะครับ จะได้มีเพื่อนคอยอัปเดตดวงในรอบหน้าไปด้วยกัน แล้วเจอกันใหม่ใน Cosmic Read รอบถัดไป ขอให้จักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย มอบความโชคดี ความแข็งแรง ความร่ำรวยให้กับคุณผู้ฟังทุกคนครับ สวัสดีครับ